ครับผมสวัสดีครับผมเฮาเข้าสู่รายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชครับ เมื่อนี้นะครับผมอสังหาริมทรัพย์นะครับผมเนื้อที่100 ตารางวาหรือ 1 งานนะครับผมอยู่ที่ บ้านแสงทองครับบ้านแสงทองนะครับบ้านแสงทองตำบลบุงมาแลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ไบโอนะครับที่ทนายรัชชานนท์นะครับผมได้ขายไปนะครับผมเป็นอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์เองนะครับกับผมซื้อไว้หลักปล่อยนะครับผมให้แก่บุคคลที่ต้องการไปสร้างที่อยู่อาศัยนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณพี่ กิฟทางวาลินชำราบนะครับผมที่เพิ่นได้มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนะครับเป็นเจ้าของเพิ่นเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะครับผมคนใหม่นะครับผมมาเบิ่งครับโฉนดแปลงนี้นะครับ นะครับผม โฉนดแปลงนี้นะครับผมนี่เลขโฉนดนะครับผมเลขโฉนด21942นะครับผมเป็นนส4จนะครับเป็นโฉนดที่ดินนะครับผม เป็นหนังสือสำคัญ แสดงกรรมสิทธิ์นั่นเองครับ ถูกต้องตามกฎหมายนี่ครับเป็นคุดแดงนะครับผมคุดแดงนะครับ เป็นคุดแดงตำแหน่งมีระว่างชัดเจนครับการเบิ่งโฉนดที่ดินนะครับต้องเบิ่งระว่างนะครับมีระว่างนะครับคือชัดเจนเลขนะครับที่ดินนี่เลขที่ดินก็คือ779นะครับผมอันนี้ เลขที่นะครับ เล่มมีฮอตนานะครับผมนาสำรวจนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลบุงแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเบิ่งเนื้อที่เท่าไหร่ครับเนื้อที่ดูตรงนี้ครับที่ดินแปลงนี้ นะครับผมมีเนื้อที่1งานครับ1งาน1งานก็เท่ากับ100ตารางวานะครับผม1งานเท่ากับ100ตารางวา100ตารางวาเท่ากับ1งานนะครับ4งานเท่ากับ1ไร่แน่เป็นความรู้เรื่องของ กฎหมายที่ดินนะครับผมการวัดเบิ้งครับว่าที่แปลงนี้เดิมที่ครับผมเป็นเจ้าของคนเดิมมาดูนะฮะดูชัดเจนครับเจ้าของคนเดิมหลายคนครับ เจ้าของคนเดิมกับสี่กับสี่บอกว่าให้แกครับผมถ้าแม่นแปลงนี้บ่แม่นของไบโอได้ครับผมคนเดิมนะครับเป็นคนเก่ามันก็สิมี ชื่อสกุลที่อยู่นะครับผมตำบลอำเภอจังหวัดนะครับมาเบิ่งว่าที่แปลงนี้สวนสวยปานใดครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมการลักการเบิงทิศเหนือทิศใต้เห็นบ่ครับนี่จะมีลูกศรเหนือจะมาทางนี้ใต้ ออกตกนะครับทิศเหนือที่แปลงนี้นะครับผมเบิ่งแล้วครับทิศเหนือที่แปลงนี้ออกเฉียงเฉียงติดสาธารณประโยชน์นะครับ ทิศเหนือติดสาธารณประโยชน์นี่เท่าไหร่ครับพี่น้องฮู้บ่ติดสาธารณประโยชน์นี่25 เมตรครับ25 เมตรโอ้ยกว้างแห้งครับที่แปลงนี้ครับผม25 เมตรติดทางสาธารณประโยชน์ทางสาธารณประโยชน์แปลงนี้นะครับผม5 เมตร5 เมตรครับผมกันไว้นะครับเป็นทางสาธารณะ ต่อมาครับ เหนือทิศใต้ครับจดที่ดินของอีกคนหนึ่งนะครับผมเหนือใต้ตะวันออกครับตะวันออกจดนะครับที่บุคคลหนึ่งหลักติดทางสาธารณะอีกนะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับผม ที่แปลงนี้ครับติดทางสาธารณประโยชน์ทั้งสองฝั่งครับบ่ว่าสิเป็นทางทิศเหนือหลักทิศตะวันออกนะครับเป็นที่ที่สวยงามเหมาะสมเลขโฉนดตัวนี้นะครับผมออกเมื่อปีเท่าไหร่ครับออกณวันที่17ครับผมเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2558 โฉนดแปลงนี้หัวตะออกนะถูกแบ่งแยกจากแปลงใหญ่ครับนี่ถูกแยกนะครับเบิ้งจังสีครับโฉนดแปลงนี้นะครับผมเป็นโฉนดนะครับแยกออกจากแปลงใหญ่เขาสิเห็นว่าแยกจากโฉนดแปลงใหญ่นะครับเพิ่นซ้อยย่อยออกมานะครับ จะได้ชัดเจนนี่คือโฉนดนะครับ มอบให้แก่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์คุณกิบทางว่าลินเป็นสางเงียนสางซ่าน ใส่อยากมีที่อยู่อาศัยเดิมที่อาศัยอยู่แถวบ้านคำขวางนะครับผมบ่มีบ้าน นะครับบ่มีบ้านไปซื้อที่กับไปซื้อที่ เสียภาษีดอกหญ้า นะครับผมซึ่งที่บ่มี เอกสารสิทธิ์อีหยังไบโอก็ยังว่าอุ้ยไปสร้างบ้านใส่ได้จังไดนะครับผมมาพอดีกันกับว่า ขอ อยากจะได้ที่แปลงนี้เพื่อจะสร้างที่อยู่อาศัยไบโอกะยินดีครับอสังหาริมทรัพย์ให้แก่คุณกิฟทางวาลินนะครับเพิ่นมากับครอบครัวเพิ่นนะครับมีพ่อแม่แล้วก็ลูกน้อยเห็นลูกน้อยนี่แหละครับผมให้เลยครับผมเอ้า ดีใจครับผมดีใจครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับคุณกิฟนะครับผมไปรับมอบนะครับผมโฉนดที่ดินนะครับผมแปลงนี้ไบโอจะส่งมอบโฉนดที่ดินแปลงนี้ให้แก่คุณกิฟ วาลินนะครับขอบคุณหลายๆครับที่